ไปเล่นที่วัดมาใช่ไหมพ่อบอกแล้วไงว่าให้ไปเล่นที่โรงเรียนสนามชิงช้าน่ะ
ออกมาข้างนอกแล้วบรรยากาศดีจังเลยเนาะ อืมบรรยากาศดีแบบนี้ สนใจไปเล่นที่เมนกันอีกไหม ไม่เอาอ่ะฉันกลัว เฮ้ยเล่นแถวหน้าบ้านนี้ก็ได้ แถวหน้าบ้านฉันก็กลัวอยู่ดีเผื่อผีโกโกวามันตามกลับบ้านล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฉันไม่ให้พวกแกเข้าบ้านหรอก แกชอบไปเล่นที่วัดดีนัก แกจงอยู่ข้างนอกตลอดไป
ฮ่าหาอะไรดูดีอะดูอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันนี้อะ
บ่าวโสดจะได้แต่เลาะ หาหมู่กินเหล้า
เฮ้ยออกไปเล่นข้างนอกบ้างลูกอย่ามัวแต่ดูทีวีและอีกอย่างลูกดูแต่อะไรไร้สาระแบบนี้พ่อเป็นห่วงนะลูกเลือกดูสิ่งที่มันดีๆกว่านี้เถอะอย่ามาเสียสายตากับของแบบนี้เลยลูก
หนูก็บอกน้องแล้วค่ะว่าให้ดูอย่างอื่นบ้างแต่น้องก็ยังดูคลิปนี้อยู่ เธอคิดว่าฉันอยากดูมากเลยไงไอ้ของแบบเนี้ย
ไปออกไปเล่นข้างนอกบ้างนะไปไป
ค่ะพ่อ มาที่เมนเผาศพแล้ว เป็นไงมั่งใบหยก ก็เฉยๆนะ นี่เหรอที่นอนสุดท้ายของมนุษย์น่ะ แต่ฉันมาที่นี่แล้วไม่เห็นผีโกโกวาสักตัว สงสัยพ่อจัดการมันแล้วมันไปเกิดใหม่แล้วมั้ง เราเดินทั่วแล้วอะเรารีบกลับกันเถอะ นี่เธอป๊อตเหรอ ฉันยังไม่อยากกลับเลย ฉันอยากเดินอยู่ที่นี่ สักรอบนึงอะ อืมปะ อืม ทำไมเธอไม่พาฉันไปเล่นที่อื่นอ่ะทำไมต้องไปที่วัดด้วย ก็ที่วัดน่ะ มันน่าตื่นเต้นนะสิ
เมื่อกี้คุยกันว่าอะไร ได้ยินว่าไปเล่นที่วัดมาใช่ไหม พ่อบอกแล้วไงว่าให้ไปเล่นที่โรงเรียนให้ไปเล่นที่สนามชิงช้าน่ะ
ค่ะ หนูขอโทษค่ะ หนูจะไม่ไปเล่นที่วัดอีกแล้วค่ะ
หนูเนี่ยไม่ฟังพ่อเลย เสียงอะไรเสียงใครมาน่ะออกไปดูว่าใครมา
ค่ะพ่อ ไม่เห็นมีอะไรเลย พวกเราคงจะหูฝาดไปเองอะไหนลองไปดูข้างหน้าสิ เฮ้ย หรือว่าจะมีตัวอะไรตามเรามาจากวัดอะ ฮะคงไม่มีหรอก ออกมาข้างนอกแล้ว บรรยากาศดีจังเลยเนาะ อืม บรรยากาศดีแบบนี้ สนใจไปเล่นที่เมนกันอีกไหม ไม่เอาอ่ะ ฉันกลัว เฮ้ย เล่นแถวหน้าบ้านนี้ก็ได้ แถวหน้าบ้านฉันก็กลัวอยู่ดีเผื่อผีโกโกวามันตามกลับบ้านล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฉันไม่ให้พวกแกเข้าบ้านหรอก แกชอบไปเล่นที่วัดดีนัก แกจงอยู่ข้างนอกตลอดไป
เฮ้ย ทำยังไงดีอะเราเข้าบ้านไม่ได้แล้ว
สมน้ำหน้า
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ งั้นเราก็เข้าบ้านได้แล้วนะสิ เฮ้ย ยังเข้าไม่ได้อ่ะ
พวกแกไม่มีทางเข้าบ้านได้หรอก
งั้นเรารีบวิ่งกันเถอะ ได้ ไป
จะวิ่งหนีไปไหนอ่ะ ไม่พ้นหรอก
แกจะทำอะไรลูกฉันนะ
แกจะช่วยลูกแกอย่างนั้นเหรอ ครั้งก่อนแกก็สู้กับฉันแล้วนี่ แต่ฉันไม่ตาย
พลังคลื่นเต่าทำอะไรแกไม่ได้เลยสินะ งั้นแกต้องเจอท่าใหม่ ลำแสงมัน ยา
เฮ้ย
เย้
มันตายแล้วเหรอคะพ่อ
อ้าวตายแล้วลูก <laughs> ไปกลับบ้านลูก